อั้ม ไม่จำเป็นต้องมีผู้ชายแบบไฮโซโพก เรียกว่าเป็นซุปตาร์ที่ครบเครื่องจริงๆ และยังมีทุนในบัญชีมากอันดับต้นๆของวงการในตอนนี้ คงไม่มีใครไม่รู้จักอั้มพัชราภาอีกแล้ว เพราะไม่ว่าเธอจะทำอะไรก็จะเป็นที่สนใจอยู่ตลอด ถึงจะมีข่าวอื่นๆมาบ้างแต่ก็เป็นที่พูดถึงไม่นาน เพราะชื่อของอั้มยังอยู่ได้ด้วยตัวเองตลอด ไม่ว่าจะไปออกอีเวนต์ไหนก็จะมีแฟนคลับ และสื่อมวลชนให้ตามไปด้วยทุกครั้ง แถมเวลานี้ค่าตัวของอั้ม ว่ากันว่าอาจจะสูงสุดในวงการเลยก็ว่าได้ถึงแม้เธอจะเข้าเลขสี่ไปแล้ว มีหลายคนรวบรวมทรัพย์สินจากการประเมินเบื้องต้นของซุปตาสาวคนนี้ ว่าจะเป็นอย่างที่พูดกันหรือไม่ว่าเธอนั้นมีทุนกว่าเก้าหลักเลยทีเดียว หากย้อนกลับไปประมาณสิบปีที่แล้ว จะมีนางเอกสักกี่คนที่ไปออกงานอีเวนต์ สองถึงสามแสนต่อครั้ง ส่วนงานละครอยู่ที่ตอนละ สองแสน และละครแต่ละเรื่องก็มีประมาณ ยี่สิบ ตอนขึ้นไป หากลองเฉลี่ยดูแล้วเรียกได้ว่าเล่นละครปีละเรื่องก็เพียงพอแล้วค่ะ นอกจากนี้ยังมีพรีเซนเตอร์โฆษณาอยู่ที่ชิ้นละ แปด หลักขึ้นไปปีหนึ่ง มีเฉลี่ยเกือบ สิบ ชิ้นแม้จะได้รับมากขนาดไหนแต่เธอก็ไม่เคยลืม ที่จะให้กลับสังคมอย่างที่เรามักจะเห็นว่าเธอทำบุญอยู่บ่อยครั้ง และแต่ละครั้งก็ทำไม่ใช่น้อยๆเลย เมื่อเปิดบ้านของเธอเข้าไปจะพบว่าคือแหล่งรวมของสวยที่ผู้หญิงเกือบร้อยทั้งร้อยเห็นแล้วต้องชอบพร้อมกับรถสปอร์ตที่คอยอำนวยความสะดวกในการที่เธอนั้นใช้ไปทำงาน นอกจากที่ว่ามาทั้งหมดแล้ว ยังมีอสังหาริมทรัพย์อีกพอสมควรทั้งที่ดินและคอนโด อั้มยังมองการไกลวางแผนอนาคตเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งหันหลังให้กับวงการสิ่งเหล่านี้จะทำให้เธอสบายไปตลอด